สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง
น้องเหมือนนะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน
ซ่าซันเองว้าว วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม School Girl นั่นเองนะคะ ก็คือโรงเรียนผู้หญิงนะคะ เอาเพิ่ง
เฮ้ย
ผมบุกบ้านผู้หญิง
มาคุณเพิ่งมา
ผมบุก
อันนี้นะคะเราจะมาเป็นธีมชุดนอนนะคะ
ผู้หญิงแล้วผมก็กลายเป็น
เป็นธีมชุดนอนอะเดี๋ยวเราจะมา
ผมบุก หาผู้หญิงแล้วผมก็เป็นแบบนี้เลยอ่ะ
แต่งชุดผู้หญิงนะคะ อ่ะคุณจะแต่งเป็นชุดอะไร คุณจะต้องเป็นสีเดียวทั้งตัวเลยนะ ให้เป็นผม ถ้าคุณจะเอาสีเหลือง
ปุ๊บ
คุณก็เอาผมสีเหลือง
ผมเข้าไป
เอาชุดสีเหลืองเอา
ของผู้หญิงปุ๊บผมกลายเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวซ่าจะเป็นสีแดงนะคะ เองเป็นสีอะไรพวกเองอะพวกเธออะ
สีอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เบนนี่จะเอาสีอะไร
อันติเมต
จะเอาชุด จะเอาผม จะเอารองเท้าสีอะไร
เอาสีแบบนี้แหละสีเลือด
ดูเบนเต้นดิ
เอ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 
โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยค่ะ
เฮ้ยแต่งตัว
เซลฟี่หน่อยมาเซลฟี่หน่อย
เซลฟี่เซลฟี่
เออมาเซลฟี่หน่อย
สวยมากค่ะคุณแม่
เร็ว เมื่อหาคนดิ
มันถ่ายรูปยังไงอ่ะ
เอ้
แล้ว
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปแต่งชุดกันเล
เอา
ย โอ้โห
I'm good girl I'm good girl
ห้องนี้ห้องแต่งชุดเหรอเนี่ย สวยมากๆเลย เดี๋ยวฉันจะแต่งผมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้โหวตกันนะคะ ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง ใครจะได้ที่สอง ใครจะได้ที่สามนะคะ แล้วว่าใครสวยกว่ากัน โอเคไหม เออ
ฉัน สวยอยู่แล้วอุ้ยฉันหัวโล้น
ฉันน่ะสวยอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉันเป็นผู้หญิง
ใส่แว่นหน่อยละกัน
ผู้ชายจะแบบ
เอ้ยผมหัวโล้น
ผู้ชายก็จะไม่ได้หน่อยอะเนาะ
โอ้โห ใส่แว่นหน่อยละกัน
ตอนนั้นนะคะ เรา
ใส่
ใส่แว่น
เคย
หน่อยละกัน
ก็เอาผมไหนดี
โอ้โหมีแต่ของผู้หญิงที่เขาได้เอ้ย
เอาก่อนนี้เป็นโรงเรียนผู้หญิงอ่ะใช่ไหมคะทุกคน
เอ้ยเป็นไง
ละ
นี่อันนี้สวยสวยมาก
กัน
เรามาเลือกผมกันก่อนนะคะ
โอ้ ยกอด
โอ้
ตอนนี้ไม่มีผมเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเอาไอ้นี่ออกเลยปะ เอ
สีผมสีแดงโอเค
อลบ สวย สวยไหมเจ้า
กระโปรงนะคะ เอาเป็นกระโปรง
นี่ เออ
นี้ก็แล้วกัน
ผม
ตั้งอะไร
สีแดงนะ
นี่มันบังอ่ะมันบังตา เราผมไหนดีที่มันบัง
ใส่กระโปรง
ก็ คุณนาราชาครับคุณจะตุ่มนะครับ
ผมไม่กระตุกค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ยสีเขียวสด
เนี่ย
เราจะไปเอาหน้ากันนะคะ หน้าก็จะ
เฮ้ยเอาผมเอาสีทำไอ้
โอปอเลย
สีทำสีทำ
นี่เลยว่า โอ้โหหน่อย โอ้
นี่นะคะเอาหน้าไหนดี ไม่มีหน้าไหนสวยทุกคน
เงา เจ็ดสาบ
หน้านี้ก็แล้วกันเนาะ
เอาสีนี้
ก็ต้องไป
เดี๋ยวเราจะไปเลือกชุดกันค่ะ
มันนี้แหละ
ชุดนะคะ
ใส่ นี้ไปแล้ว
คือกระเป๋า
เดินเดินเดิน
ผมไม่เอากระเป๋านี้ นี่กระเป๋านี้ดีกว่า
ยังไม่เกิดจุดเด่นเลย
สวยขึ้นเยอะ อุ้ยมีกางเกงเหรอ
เป็นของรักกัน
นี่ ตอน
โอเคทุกคน
ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะตอนโตเราจะกลายเป็นยูทูบเบอร์เลยไปดูนะ
เออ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 
ไม่เอาดีกว่า
ว้าวมีปีกด้วยกางเกงไม่มีด้วย นี่ไง
เฮ้ยมันเปลี่ยนหน้าไปด้วยเฮ้ย
ชุดอยู่ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวนะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ชุดนอน
อยู่ไหน อยู่ไหนกัน
ชุดนี้ เฮ้ยมันมีภาพไอ้เนี่ยติดอยู่อุ้ยทีเชิ้ตแล้วไม่เอา
อยู่ไหนกัน
มัน
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่
เราเจอข้างหลังนี่หว่า
แต่งตัวอยู่ครับ
นี่ ฉันสวยมาก
นี่
ต่อกับแฟชั่นของฉันแล้วดูคนอื่นดิดูคนอื่นดิโอ้โห
นี่เป็นไง
ชาชูเช
นี่ฉันสูงกว่า
เฮ้ยทำไมเองอย่างนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยแต่งตัวผู้หญิงไม่เป็นเหรอ ทำไมเราเป็นผู้ชายเนี่ย
ก็บอกแล้วนะว่าฉันน่ะแต่งตัวสวยมากเลย
เฮ้ยนั่งพักนั่งพัก
เรานะคะเป็นสิ่ง
อ๋อนั่งอย่างสวยงาม
ไม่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 
นั่งติดกระโปรงไปเต้น
ไปเต้นปาปาปาไปเต้นกัน
ไปเต้น
ไปแล้ว
นี่เธอเอาผมเหมือนฉันทำไมอ่ะ
ใครแกนั่นแหละโอ้
ไม่แกนั่นแหละ
ฉันเลือกก่อนเออเลือกพร้อมกันนี่แหละ
โอ้โหดูท่าเดินพัชระสิ โอ้โห ท่าเดินนี่แบบสุดยอดมากค่ะ ยอมให้เป็นคุณแม่เลย
เวซาด้วย
Blackpink เดี๋ยวฉันเอาผมอื่นก็ได้ฉันไม่สนหรอก
เตะหน้าเตะหน้า เตะ
นี่ไงทุกคน
เตะ เตะหน้าเตะ
เดินมันตกเรา นี่
โอเค
เรียกมา
ไปเต้นกัน
เตะหน้า นี่เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้า
<laughs> เฮ้ยมันเต้นยังไงอ่ะ
กดไปที่โทรศัพท์อะเขาว่าเมนูแล้วก็
โมเท
ไอ้ตรงนี้ไปหน้า
โมเท โมเทได้ที่เป็น สีเหลืองๆอะ
อ๋อเห็นละ เตะหน้าเตะหน้า
เออเตะเตะหน้าเตะหน้า
แล้วเราจะเตะพร้อมกันด้วย
เอาใหม่หนึ่ง สอง
งั้นจริงดิ
เตะหน้าเตะ เตะหน้าเตะหน้า
เตะป้าเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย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  เตะหน้าเตะหน้า
ดูฉันสวยมากกรรมการก็จะต้องให้ กินอะไร
ได้ต้องให้ฉัน
ค่ะทุกคนเป็นยังไงคะ
ไม่ พัชราเพราะเต้นเต้นอย่างนั้น
พวกเราสามคนเป็นยังไงบ้างคะโอ้โหดู โอ้โหดู
เอะเอะเอะเออเตะขาเตะขา ดูนะ
เฮ้ยเตะมันท่าไหนแล้วนะ
เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้า
เตะมันท่าสี่ใช่ปะ แต่เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้าเตะ
เอาลุงก็เตะหน้าแล้วทีนี้ เตะ
เตะหน้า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 เตะ
เตะหน้าแล้วไง ตัวกลาง
เตะหน้ากรรมการ
ตัวกลาง
เตะหน้ากรรมการ เตะหน้าเลย
I'm a boy, I'm a boy.
เตะหัวเตะหัวเตะหัว
โอ้
Boy, I'm a boy.
เตะหน้าเตะหน้าเตะ
มี
เตะหน้าเตะหน้าเตะ
โอ้ I am boy I am boy
พวกเราเกรียนกันมากเลยค่ะทุกคน
Hit it, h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 it it,
ฮิตอิด
hit it, hit it, hit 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 อะไร กดคลิปไหม
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันมีหมาด้วยนะเดี๋ยวมันมีหมาแมวอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองไปเอาสัตว์เลี้ยงดูมาตรงนี้ตามฉันมา ตามฉันมาตามฉันมาพัชระตามฉันมาอย่ามัวแต่เตะหน้ากรรมการมาเร็ว พัชระมาเร็วมาอยู่นี่พัชระอยู่นี่พัชระไปไหนอ่ะ อยู่นี่ตามมา
เอ้า
ไปหยุดเต้นก่อน
ตามมา
ไปแบกน้ำ
เร็วๆเธอ
ก่อน
ดิฉันจะ ไม่พาไปร้านสัตว์เลี้ยงเลยนะปะ
เตะหน้าเตะหน้า
<laughs> อย่ามัวแต่เตะหน้ากรรมการปะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงโอ้ข้างนอกนี่ โอ้โห วิวดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยอันนั้นก็ของฉันอันนั้นก็ของฉัน
อุ้ยนี่ไง ฝั่งนี้ไงเดี๋ยวฉันจะเอา
อันนั้น อันนั้นของฉัน
มันจะมีหมา เฮ้ยทุกคนฟังฉันหน่อยสิ
เอ้ ย
สบา
เนี่ย
นี่ทุกคนมานี่เร็ว
โอ้ย
เนี่ยมันก็จะมีหมา
เอ่ม
มีแมว มีกระต่ายด้วยนะ
อุ้ยบ๊อบอุ้ยแมวบ๊อบมีแมวบ๊อบแมวบ๊อบ
ทุกคนจะเอาอะไรเอาคนละตัวนะ คนนึงต้องเอากระต่าย คนนึงต้องเอาแมว คนนึงต้องเอาหมา
มีหมาหลายสายพันธุ์แล้วก็แมวด้วยแล้วขอแมวบ๊อบ
โอเค
เราเอาแมวสีขาว แล้ว
เดี๋ยวเราเอาแมวด้วย
แมวบ๊อบ
ฉันชอบแมว
เองเราเอาแมวลงน้ำ
เอา
เฮ้ยแมวลอยได้ดูนะดูนะดูนะ เฮ้ยดูดูดูแมวเราจะลอยได้
เอาแมวลงน้ำ
แมวลอย
ฉันเอากระต่ายก็แล้วกันนะเอาสีขาวดีกว่า
ด้วย
เอ๊ะเมื่อกี้แมวเป็นอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยจมน้ำช่วยด้วย
นี่ไงน้องเหมียว
แมวเป็นอะไร
ฉันเอาแมวม่วงก็แล้วกันนะ
ช่วยด้วยจมน้ำ
ช้า เองมาดูพวกเราโคตรตลกเลย
อ้าฉันจมน้ำอ้าฉันจมน้ำอ้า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 จมน้ำช่วยด้วย
มันแมวได้ แมวเลย
เฮ้อน้ำดีมากเลยเนาะ โอ้ยนี่ฉันว่ายท่าอะไรเนี่ย โอ้ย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 
ไหน ไหนอ่ะ
นี่ไง ฉันว่ายท่าอะไรของฉันเนี่ย
อ้าวอันนี้พัชระ
เอาทิ้งถังขยะดีกว่า
โอเคค่ะ
ลงไปเลย
โอเคค่ะ
นะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
แชร์กูจะสักใครดูจะเคย
กด subscribe ด้วยนะคะ
ว้าเตะหน้าเตะ
บ๊ายบาย จุ๊บ เตะ เตะหน้า เตะหน้า เตะหน้า